เด็กๆเคยสงสัยไหมว่า ถ้าเราต้องการจะถ่ายบัตรประชาชนโดยที่เราต้องการหน้าหลัง และเราไม่กลับกระดาษ ไม่ได้กลับกระดาษนะครับ เรามีวิธีการทำอย่างไรไปดูกันครับ อาจารย์ขอใช้บัตรอันนี้นะ แทนบัตรประชาชนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราวางบัตรประชาชนลงไปนะครับ กะเอาว่าเราจะให้มีส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ที่ด้านบนนะ อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่สักประมาณตรงนี้นะครับ วิธีกะถ้าเรายังไม่แม่นนะครับ ก็ให้เราใช้กระดาษ A4 ลองวางดูก่อนนะครับ ลองวางดู โอเค เมื่อเราเห็นระยะแล้วนะครับ ฉะนั้นบัตรประชาชนก็จะน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ มี2จุดโอเคนะพอเรารู้ระยะแล้วปุ๊บ กระดาษ A4 เราก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ เราก็วางลงไปเลยนะครับ วางลงไปเลยแบบนี้ ปิดฝา เวลาที่เราต้องการจะถ่ายบัตรประชาชนโดยที่ไม่กลับกระดาษนะครับ ให้หนูมาที่เมนูตัวนี้ครับ Output Format ตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะซูมให้ดูนะครับเห็นเนาะกดไปที่ Output Format ครับ จากนั้นหนูก็เลื่อนหาเมนูนิดนึง มันจะชื่อว่าเมนู ID card เราก็เลื่อนดู โอเค เห็นแล้วครับ ID card copy ตอนนี้เป็น off อยู่ เราก็เปิด turn on ก่อนนะครับ เปิด on ขึ้นมาโอเคนะ พอ on เสร็จแล้วครับ หนูก็กด start เลยปุ่ม start ก็เหมือนเราถ่ายเอกสารปกตินั่นแหละครับ ก็คือปุ่มสีเขียว กดปึ๊บหนูได้ยินเสียงนะหลังจากที่เรากดปุ่มสีเขียวครั้งที่1เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ตัวบัตรประชาชนของเราเนี่ย เราก็จะเปิดขึ้นมา จากนั้นหนูไม่ต้องเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ หนูก็คลิกเฉยๆเลย วางไว้จุดเดิมเลย เห็นไหมเอ่ย วางไว้จุดเดิม ปุ๊บ ครั้งที่1เนี่ยมันจำไว้แล้วใช่ไหมครับ ครั้งนี้ครั้งที่2เราก็กดสีเขียวได้เลยสังเกตว่าออกมาแล้วมาดูผลงานกันเห็นไหมครับ บัตรประชาชนหน้าหลังออกมาแล้ว นี่ด้านบน อันนี้ด้านล่าง โอเคนะ โอเค น่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาทุกคนตอนไปทำงานนะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เวลาอาจารย์ไปเจอปัญหาของนักศึกษาเนี่ยก็จะพยายามเอามาเล่าให้ฟังนะครับ